ค่ะแม่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าลูก
คิดถึงจังเลยครับ
แม่ก็คิดถึงลูกนะ
ขี้อ้อนจังเลยนะแม่ดูดิ
หิ้วอะไรมาครับเนี่ย
แม่เอาผักจากสวนมาให้
เดี๋ยวผมช่วยถือเองครับ
จ้ะ
ไปค่ะ แม็ก มีอะไรกินไหม เนี่ยแม่ต้องกินข้าวกินยานะ แม่คะ แม่หิวข้าวหรือยังคะ
แม่ยังไม่หิวลูก แม่ขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่าจะไปดูต้นไม้สักหน่อย
งั้นเดี๋ยวผมขอของไปเก็บให้ก่อนนะครับ
จ้าลูก ใครมาเนี่ย
นี่แก มานี่หน่อยสิ เอ้า ก็แกนั่นแหละ มานี่ ช้าอยู่ได้ นี่ เป็นแม่บ้านใช่ไหม เรียกไม่มาสักทีเลยนะ อ่ะ นี่ ช่วยยกเข้าไปในบ้านหน่อย เอ้า ยืนซ่ออยู่ทำไม ยกไปสิ
มีอะไรกันอ่ะ แม่ ไม่ต้องยกค่ะ แล้วนี่คุณเป็นใครอ่ะ มาใช้แม่ฉันยกกระเป๋าได้ยังไง
อ๋อ นี่แกคงจะเป็นลูกแม่บ้านนะสินะ มาก็ดีเลย งั้นช่วยฉันยกของเข้าไปในบ้านหน่อยสิ
ฉันไม่ใช่ลูกแม่บ้าน แล้วนี่แม่ฉันก็อายุมากแล้ว คุณมาใช้ยกของได้ยังไง
พูดแบบเนี้ย อยากได้เงินใช่ไหม ได้ อ่ะ ทีเนี้ย จะยกได้หรือยัง
ฉันยกให้ก็ได้
เห็นเงินเนี่ย มีแรงขึ้นมาเลยนะ
นิสัยแบบเนี้ย ไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยนะ
นี่ แกกล้าดียังไงทำแบบนี้กับฉันหนังลูกคนใช้ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะสิ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ นี่แม่กับพี่สาวผมนะ
แม็ก นี่ แม่คุณกับพี่สาวเหรอคะ คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันไม่รู้อะค่ะ ว่าเป็นคุณแม่แล้วก็พี่สาวของแม็ก อย่าถือสาฉันเลยนะคะ
อ่ะพอพองั้นเข้าบ้านกันเถอะ
ไปค่ะแม่
แม่คะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ คุณคิดถึงฉันไหมคะ
แหวะ นี่แม็ก ผู้หญิงก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่เลือก ไปคว้าผู้หญิงแบบเนี้ย มาทำแฟนได้ยังไง คู่ชีวิตนะ เลือกให้มันดีๆหน่อย
พี่คะ หัดพูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหมคะ ฉันน่ะ น้องสะใภ้พี่นะ ให้เกียรติกันบ้าง
แล้วเธอล่ะ เคยให้เกียรติคนอื่นบ้างไหมฮะ
พอเถอะครับ อย่าทะเลาะกันเลย
แม็ก พี่ก็ไม่อยากจะมีเรื่องหรอกนะ แล้วรถคันนั้นน่ะ พี่ซื้อไว้ให้แกเอาไว้รับส่งแม่นะ ไม่ใช่เอาไปให้คนอื่นใช้
ก็ผมเห็นรถมันจอดไว้อะครับ ไม่มีใครใช้ ผมก็เลยให้ซีใช้ไปก่อน
ใช่ จะห่วงอะไรนักหนา แม่คะ หิวแล้วอะค่ะ มีอะไรกินไหมคะวันนี้
คุณอยากกินอะไรอะครับ
อืม อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าแม่กินด้วยอะก็ทานได้หมดแหละ
จะอ้วก
โห อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะแม็ก เนี่ย ของโปรดฉันเลย คุณนี่รู้ใจฉันจังเลยนะคะ น่ารักที่สุด
ดัดจริต แม่คะ นี่ลาบหมูที่แม่ชอบไงคะ ทานเยอะๆนะคะ
พี่ ถามอะไรหน่อยสิ ทำไม พี่ไม่หัดเรียนสูงๆ จะได้มีงานดีๆทำ มีหน้ามีตาในสังคม เหมือนแม็กเขา
แล้วมันเป็นหนักส่วนไหนของแกฮะ ฉันชอบทำสวน ทำไร่ทำนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มันก็เป็นอาชีพที่สุจริต
มันก็ไม่หนักหรอกค่ะ ดีนะคะแม็ก ที่คุณน่ะ ไม่เป็นเด็กเลี้ยงควาย
แต่บรรพบุรุษของเรา ทำนาทำสวน เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย มาตั้งแต่ต้นแล้วนะหนู
แต่มันไม่ใช่บรรพบุรุษของหนูไงคะคุณแม่ พ่อกับแม่หนูอะเป็นถึงเจ้าสัว
เหรอจ๊ะ เป็นเจ้าสัวหรือเจ้าก่อกันแน่จ๊ะ ที่แปลว่า ก่อเขากินนะจ๊ะ
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะใครกันแน่ที่เกาะแม็กกิน งานการก็ไม่ทำ คอยดูนะ ถ้าเกิดว่าฉันแต่งงานจดทะเบียนกับแม็กอะ ฉันจะขายนาขายสวนขายวัวขายควาย รวมถึงรีสอร์ทนี้ด้วย คอยดูสิว่าแกสองคนเนี่ยจะเอาอะไรกิน
ขายไม่ได้นะยังไงก็ขายไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมจะขายไม่ได้ นี่แม่อาบน้ำบ้างหรือเปล่าเนี่ย เหม็นกลิ่นคนสาบควาย
นี่แกชักจะลามปามถึงแม่ฉันใหญ่แล้วนะ แม็กนี่แกทนดูสันดานมันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ แม็กเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อีกหน่อยฉันก็ต้องแต่งงานกับแม็ก ฉันจะไล่พวกแกสองคนอะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้
ไล่อย่างนั้นเหรอ แกรีบมาขอโทษแม่ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่แกคิดว่าคนอย่างฉันจะขอโทษแม่แกอย่างนั้นเหรอไม่มีวันซะหรอก
นี่แกจะไม่ขอโทษใช่ไหม
ใช่
ได้
อีบ้า แม็ก ดูพี่สาวคุณของฉันสิดู ฉันไม่ยอมนะคุณไล่พวกมันสองคนออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไล่อย่างนั้นเหรอเนี่ยมันบ้านของฉัน ส่วนที่นาและที่ดินทั้งหมดรวมถึงรีสอร์ทนี้ด้วยมันคือของฉัน แม็กมันเรียนจบมาไม่มีงานทำ ฉันก็เลยให้มาดูแลที่นี่แทน
จริงเหรอคะแม็ก
ใช่
แม็กคะถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณย้ายไปอยู่กับฉัน แล้วทิ้งแม่กับพี่สาวของคุณอ่ะให้อยู่บ้านนอกนี่ไปเลย ไปค่ะแม็ก
ขอโทษนะซี ผมทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะไหนคุณบอกว่าคุณรักฉันไงทำไมคุณทำแบบเนี้ย อ๋อ นี่คุณเห็นแม่คุณกับพี่สาวคุณเนี่ย สำคัญกว่าฉันอย่างนั้นเหรอนี่จะไม่ใช่แบบนี้ฮะทำไมคุณเป็นแบบนี้ทำไมคุณเห็นแก่ตัวมากเลยนะ
ผมขอโทษนะซี ผมเห็นท่าแท้ของคุณแล้วอ่ะ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นผู้หญิงแบบนี้อ่ะ สวยแต่ลูกจูบไม่หอม
นี่แกกล้าด่าฉันแบบนี้เหรอฮะไม่ใช่เห็นแก่ตัวโอเคได้เท่านี้ เราเลิกกัน อย่ามาง้อฉันก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อน
แม่คะ คุณเปลี่ยนใจแล้วเหรอคะ
กุญแจรถพี่สาวของผมอะ
อ่ะ เอาไป เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไร
เป็นเธอเนี่ย มันน่าสงสารจริงๆเลยนะ ชอบดูถูกแต่คนอื่น กลับไม่ย้อนดูตัวเองเลย
เออ ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแกอะ เฮ้ย
รีบมาเอาคืนด้วยล่ะ